สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะ มากันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบหก นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีคราม และก็เป็นวันแห่งโชคลาภนะคะ วันแห่งความหวังของพี่น้องทั้งหมดรวมถึงคุณป้าหมอด้วยนะคะ พี่น้องคะเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภเนาะขอให้มีเงินเข้ามือนะเสี่ยงโชคก็ให้ได้มานะสมความปรารถนาของทุกท่านนะคะแต่ทุกการเสี่ยงนั้นนะคะ ย่อมมีความผิดหวังนะคะ พี่น้องคะเราอย่าได้เครียดหรือมุ่งมั่นตั้งใจอะไรนะคะ มันจะผิดหวังมันมากมายก่ายกองเอานะคะ พี่น้องคะดังนั้นเราต้องประมาณตน แล้วก็ใครนะคะต้องการแนวทางตัวเลขหน้าไพ่นะคะ ก็ไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ไปรับฟังรับชม เชิญนะคะ พี่น้องจ๋านะเออเป็นแนวทางได้เป็นอย่างดี แล้วก็เข้ามาแล้วขอกำลังใจกันนะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ พี่น้องจ๋านะ กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคลิปทุกคลิปของคุณป้าหมอหน่อย แล้วก็พยายามนะชมคลิปให้จบนะคะ พี่น้องค่ะนะเอาอย่างนั้นกันนะคะช่วยๆกันค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เพื่อไม่เสียเวลา มาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะ ก็ให้ใบแรกขึ้น ราชาเหรียญดีมากเลยค่ะ พี่น้องคะราชาเหรียญหมายถึงว่าเงินเข้าเนาะในวันพรุ่งนี้เงินจากธุรกิจการงาน เงินลงทุนนะคะหรือมีคนสนับสนุนเรื่องของการเงินโอ้โหราชาเหรียญและก็ราชินีเหรียญนะพี่น้องอ่ะรวยนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ถ้าขึ้นแบบเนี้ยเนี่ยพี่น้องก็เห็นอยู่ว่าจากไพ่ทีละใบเนาะพี่น้องวันอาทิตย์ขานะก็หมอยินดีล่วงหน้าเลยนะพี่น้องจะมีเงินเข้ารัวๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นเงินแบบไหนก็แล้วแต่นะไม่พลาดละนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ขานะคะหรือรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดี โดยเฉพาะในเรื่องของกิจการการงานนะคะ มีคนส่งข่าวในเรื่องราวดีๆ มาให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นะเห็นไหมหลังจากที่เรารวยแล้วเนี่ยบางท่านก็อาจจะต้องไปทำตามพันธสัญญานะคะ เกี่ยวกับบรรพบุรุษ เกี่ยวกับสิ่งที่เราขอนะคะ องค์เทพที่เรานับถือครูบาอาจารย์นะคะนี่นะให้คุณพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่าขออะไรได้อย่างนั้นนะคะ เนื่องจากว่าพี่น้องวันอาทิตย์ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะทำบุญให้ทานรู้จักแบ่งปันนะคะ นะคะบุญกุศลก็จะเกื้อหนุนพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะคะ พี่น้องวันอาทิตย์ขาหน้าไพ่ชุดนี้เนี่ย สี่ใบนี้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ พี่น้องขานะเพราะนั้นรับคำทำนายนะพี่น้องดวงเปิดสุดจริงๆนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ นะแนวทางเลขไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนนะคะ พี่น้องวันจันทร์นั้น อืม ดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องจ๋าทุกอย่างค่อยๆประคับประคองทุกอย่างค่อยๆเดินนะคะอย่างไม่ประมาทนะคะคือพี่น้องวันจันทร์นะคะพี่น้องจ๋าหน้านิ่งๆสงบสงบนะคะอ่าบางท่านก็ยังคงที่จะแบกภาระงานยังคงที่จะจัดการในเรื่องของกิจการการงานและดูแลบริวารค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะแต่ว่าก็สำเร็จนะคะในทุกเรื่องด้วยระมัดระวังสุขภาพค่ะพี่น้องวันจันทร์หัวห้อยหัวทิ่มอย่างนี้เนี่ยใครที่เป็นโรคประจำตัวอยู่มีโอกาสกำเริบปวดหัวปวดไมเกรนนะคะและระวังในเรื่องของความเครียดด้วยนะคะระวังในเรื่องของบริวารจะทิ้งภาระทิ้งความเดือดร้อนไว้กับพี่น้องวันจันทร์หน่อยนะคะเหมือนกับว่าเรารับดาบแทนผู้อื่นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือเรื่องของการค้ำกู้ก็แล้วแต่ระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคนะคะไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะพี่น้องขาลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้พี่น้องวันจันทร์เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนดูกันอ้าวได้ร่วมฉลองความสำเร็จน่าจะถูกรางวัลใหญ่แน่นะสำหรับสามถ้วยนั้นมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอังคารนะคะอ่าเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องการทำยอดขายถึงทำเป็นทีมนี่อย่างนี้ได้ด้วยและมีเปลนที่จะออกเดินทางนะคะไปไกลอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องวันอังคารมีความรู้สึกว่าอาจจะต้องจากที่ไปแล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่เบื้องหลังนะคะอ่าฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะพี่น้องขาจำเป็นต้องไปเนี่ยนะเราก็ไปเถอะนะไม่ต้องเป็นห่วงคนข้างหลังแต่ขึ้นไพ่ถ้วยหมดเลยระมัดระวังในเรื่องของ เอ่อความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะถึงแม้จะขึ้นไพ่ดีคือสามถ้วยก็ตามนะคะแต่มีไพ่เสียอยู่ถึงสามใบนะคะพี่น้องจ๋านั่นหมายความว่าใครที่กำลังนอยๆกับ คนรักอยู่เนี่ยนะนะคะพี่น้องนะถ้าเราไม่ปรับความเข้าใจกันเนี่ยมีโอกาสที่จะนะคะผันหลังกันสักระยะหนึ่งนะเพราะเกิดความเซ็งมากเลยนะคะเออนะฉะนั้นจะทำนายไปในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้เพราะขึ้นไพ่ถ้วยนะคะพี่น้องวันอังคาร ใครต้องการแนวทางตัวเลขไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้พี่น้องวันอังคารเฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางวันขึ้นสองถ้วยเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องจ๋าและก็อาจจะได้อะไรแบบเบิ่นๆนะคะพรุ่งนี้นะคะอืมโชคดีในเรื่องของบริวารนะคะโดยเฉพาะบริวารผู้หญิงให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันพุธกลางวันเป็นอย่างดีและก็พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอาจจะนะคะมีโชคก็ได้นะคะสำหรับไพ่แบบนี้นะคะแต่มีความกังวลลึกๆนะคะกังวลจิตตกนะคะในเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะเพราะว่าขึ้นไพ่ Devil สำหรับไพ่ Devil กับ The Moon คู่กันนั้นให้ระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะเออเกิดจากการโลภนะคะเกิดจากการอยากมีอยากได้เนี่ยนะคะเยอะๆเนี่ยลงทุนเยอะๆเนี่ยนะคะพี่น้องคะจะทำให้เราเสียหายได้ฉะนั้นพี่น้องระมัดระวังเป็นอย่างดีนะคะนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคเลขหน้าไพ่ไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอพี่น้องเฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางคืนบอกว่าออกเดินทางนะคะออกเดินทางนั้นอาจจะไปแก้ปัญหาก็ได้เรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือไปหาหมอก็ได้ค่ะพี่น้องคะสำหรับหกดาบหนึ่งเหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันพุธกลางคืนมีโอกาสมีโชคนะคะมีโอกาสมีเงินก้อนโตเข้ามือแบบฟุกๆนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องจ๋าให้สวยมากนะสำหรับหนึ่งเหรียญนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้นะคะระมัดระวังจะมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะหรือมีปัญหาติดดาบอยู่กับผู้นี้นะคะเราไม่สามารถที่จะไปต่อรองต่อกรกับเขาได้ให้นิ่งอย่างเดียวนะคะพี่น้องค่ะเราก็จะชนะนะคะแต่ยังไงแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นคนรักเป็นคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องขาก็อย่าได้กังวลนะอ่าฉะนั้นจุดเด่นคือพี่น้องมีโอกาสได้เงินก้อนโตแน่นะคะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะดูให้ลงให้ก่อนหน้านี้แล้วขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องจ๋าอ่ายังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่สั่งการดูแลกิจการดูแลบริวารควบคุมงานได้เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋าอ่าระวังในเรื่องของข้อบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนี่อย่างนี้ ถ้ามีในเรื่องของสัญญาพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องต้องอ่านให้ดีอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ต้องตัดสินใจด้วยเหตุผลและข้อมูลนะคะพี่น้องจ๋าเราจะได้ไม่ผิดพลาดนะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแล้วก็เราคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์พี่น้องคะในลักษณะแบบนี้นะคะถ้ารอในเรื่องของความรักให้ลงตัวหรือรอจดทะเบียนสมรสอย่างนี้เราจะต้องอารมณ์เย็นๆนะคะอืมแต่คิดว่าน่าจะไม่ผิดหวังนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะโอเคเนาะอ่ะเลขนำโชคไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะพี่น้องจ๋าขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะดูสิพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันศุกร์นะคะบอกว่ามีเงินเข้าค่ะพี่น้องค่ะนะเงินเข้าจากการงานกิจการเงินเข้าจากลูกค้านะคะเงินเข้าจากการเดินทางมีเม็ดเงินรออยู่เงินเข้าจากโชคลาภได้นะคะมีคนช่วยเหลือเรื่องของการเงินมีเครดิตอยู่นะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะเงินเข้ารัวๆนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองโชคลาภมีนะคะทำอะไรเอาไว้ก่อนหน้านี้มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะสามารถเก็บหอมรอมริบได้แล้วในวันพรุ่งนี้ระวังเรื่องเดียวค่ะคือเรื่องของอารมณ์อย่าเป็นเด็กดื้ออย่าเป็นเด็กๆนะคะพี่น้องค่ะนะอืมไม่ได้เพราะเราจะชวดเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องจ๋าในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคไปดูในคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วเป็นแนวทางได้เป็นอย่างดีค่ะขอให้เฮงๆสุดท้ายมาดูพี่น้องวันเสาร์นะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนมาดูกันนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องวันเสาร์นั้นดวงเดินทางค่ะนะคะเดินทางนะอย่าง เอ่อเขาเรียกว่าไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะเดินทางแล้วประสบความสำเร็จเดินทางจริงๆด้วยเดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่สำเร็จเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานติดต่อเรื่องงานติดต่อเรื่องโปรเจกต์งานงานเข้านะคะพี่น้องวันเสาร์ขาในวันพรุ่งนี้นะเออเตรียมตัวรับงานได้เลยงานเข้าหรือรอเงินอยู่เงินก็จะเข้าเหมือนกันนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันเสาร์ถือว่าดวงเปิดจริงๆด้วยนะคะพี่น้องจ๋ายินดีด้วยล่วงหน้าค่ะ เลขนำโชคนะคะไปดูในดวงใครเฮงมีโชคลาภนะคะลงให้ก่อนหน้านี้แล้วคุณพ่อหมอขอให้พี่น้องวันเสาร์เฮงๆค่ะเอาละค่ะพ่อหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและในวันพรุ่งนี้ขอให้เฮงๆรวยๆโชคลาภทวีคูณค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ